ชุดผ้าไทยประยุกต์สำหรับสวมใส่ไปทำบุญที่วัดค่ะ เสื้อรุ่นนี้นะคะ เป็นสีขาว เป็นดอกลอย ด้านหน้ากลับเป็นกระดุมนะคะ เป็นกระดุมปั๊ม สีเดียวกันกับเสื้อค่ะ เป็นทรงแขนกระบอกนะคะ ผ่าด้านข้างเพื่อการสวมใส่ที่สบายค่ะ ยกไหล่เล็กๆนะคะ เพื่อความสง่างามของผู้สวมใส่ค่ะ ผ้าถุงที่เลือกสวมใส่วันนี้นะคะ เป็นผ้าถุงผ้าฝ้ายปักมือค่ะ ผืนนี้ปักทั้งผืนเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่จะสวมใส่ผ้าไทยเสื้อลูกไม้ ไปทำบุญที่วัด แนะนำชุดนี้เลยค่ะ